แท็บบี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแท็บบี้เชิญนั่งค่ะ วันนี้เพลงอะไรได้รับเป็นโจทย์
ทางเดินแห่งรักค่ะ
อืมตอนที่ เห็นว่าได้รับโจทย์เพลงนี้เนี่ยดูจะกังวลอยู่ไม่น้อยนะครับ
เออนิดหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่ไม่คุ้นเพราะไม่ไม่เคยฟัง
ตอนนี้หายแล้ว
ค่ะ ก็ฟังทุกวันค่ะมันก็เลยคุ้นขึ้น
อ๋อฟังทุกวันนะครับฟังทุกวันก็แล้วบรรดาเทรนเนอร์ก็ช่วยกันเต็มที่
<laughs> ค่ะ เต็มที่ค่ะ
ความมั่นใจเป็นไงครับวันนี้
ก็ เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยนะครับ
ค่ะ
มั่นใจว่าเราจะทำให้ปาร์ตี้นี้สนุกสนานเต็มที่
ก็คิดว่า ร้องเพลงเพื่อทุกๆคนที่มาที่นี่ค่ะ
ครับอ้าวเป็นกำลังใจให้กับแท็บบี้หน่อยครับเชิญ
ขอบคุณค่ะ
ปาร์ตี้เลยครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผู้ชายอบอุ่นนะครับแบบหนุ่มอิดหน้าผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้นะผมมีสาวน้อยอีกหนึ่งคนนะครับต้องบอกว่าเธอคนนี้มีความมุ่งมั่นที่จะทำความฝันของตัวเธอเอง ให้เป็นจริงด้วยความสามารถของตัวเธอเองนะครับ แต่ช่วงนี้เธอแอบบ่นกับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าช่วงนี้เดินทางบ่อยมากเลยพี่เดินทางทุกวันเหนื่อยจังเลยด้วยความอยากรู้ของผมว่าผมก็เลยถามเขาอ้าวแล้วแท็บบี้เดินทางไปไหนเหรอ หนูเดินทางตามหาความรักค่ะพี่ แล้วมันรู้สึกเหงาเหลือเกินนะฮะ ผมก็บอกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยพี่จะมาชวน เอ เอฟ แฟนคลับไปเดินเคียงข้างเอาไหม ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไปเดินตามหาความรักกับทางเดินแห่งรักแท็บบี้ วี สิบเอ็ด ครับ
ก็ยังคงเดินทางและยังคงเดินไป หาใคร บางคน อยากมีคนจริงใจผ่านเข้ามาในใจสักคน แล้วฉันก็เดินทางต่อไป เพราะฉันไม่เจอใครนั้น ฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังตั้งใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหน คอยที่จะเจอเขา แม้ ไม่รู้เมื่อไหร อาจเป็นการเดินทางที่ไม่มีปลายทางให้เจอ สักที แต่ไม่เคยลังเล ที่จะคอยบางคนที่ดี เพราะฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก ที่พร้อมจะนำทางให้ฉัน และฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหน คอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไหร รักยังมีอยู่รักต้องยังมีอยู่ ทางเดินแห่งรักจะนำทางให้ฉัน คนที่ตามหา เพราะฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก ที่พร้อมจะนำทางให้ฉัน เพราะฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหน คอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไร ใครคนนั้น คนที่ตามหา คงมี ใครคนนั้น ยังต้องตามหา ใครคนนั้น คนที่ตามหา คงมี ใครคนนั้น คนที่ตามหา
วีสิบเอ็ดครับแท็บบี้ เชิญฟังคอมเมนต์นะครับ เชิญคุณติ๊กครับ
เอ่อส สวัสดีครับน้องแท็บบี้
สวัสดีค่ะ
เอ่อเรื่อง ข้อดีนะฮะ วันนี้ผมจะพูดน้อยนิดนึงผมจะพูดข้อเรียกว่าผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วกันส่วนข้อดีเดี๋ยวให้ คุณไก่เขาเป็นคนชมแล้วกัน ในข้อผิดพลาดนะฮะอย่างแรกเลยคือ ประโยคแรกๆหรือวรรคแรกๆของเพลงเนี่ย เสียงของเราไม่ชัดนะฮะหมายความว่าเราอาจจะ เขาเรียกว่าคำที่มันออกมาจะไม่ชัดเจนสำหรับคนฟังนะฮะ ข้อที่สองเลยก็คือในช่วงแรกๆก่อนถึงท่อนฮุกสุดท้ายเสียงค่อนข้างจะเพี้ยนต่ำเกือบตลอดนะฮะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยชินกับเพลงนี้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นคือท่อนฮุกสุดท้ายเนี่ยเสียงก็จะกลับมาตรงเหมือนแบบเดิมที่แท็บบี้เคยเป็นเพราะว่าแท็บบี้เป็นคนร้องเสียงตรงมากนะฮะแต่ว่าเพลงนี้อาจจะผิดพลาดด้วยอะไรหลายๆอย่างผมว่าจะต้องฝึกความเคยชินกับเพลงให้เยอะกว่านี้อีกครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับแท็บบี้ครับ
สวัสดีค่ะ
แท็บบี้มีปัญหาเรื่อง ear monitor ไหมครับวันนี้
เอ่อนิดหน่อยค่ะ
โอเคนะครับ นิดหน่อยอย่างนั้นก็แปลว่าร้องเพี้ยนเองใช่ไหมครับ มันเพี้ยนเยอะนะครับ วันนี้เพี้ยนเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือพี่คาดหวังกับแท็บบี้ไว้สูงนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เราเป็นคนที่ครองเวทีได้หมด วันนี้เกิดอะไรขึ้น มันมีแต่ความว่างเปล่านะครับ แล้วก็มือไม้เราจะท่าเดิมตลอดเลย ถ้าเราลองกลับไปสังเกตดูนะครับ ใน วี ที อาร์ เนี่ย เราแสดงว่าเราไม่ได้ปลดปล่อยอะไรเลย เราไม่ได้อินกับเพลง เราเราทำคิดอะไรอยู่ไม่รู้พี่ไม่แน่ใจนะครับ เรื่องนี้ต้องกลับไปไปเอ่อ ไปลองคิดดูดีๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทับบี้มีเป็นคนที่มีเสียงดีนะ เราควรพยายามที่จะเอ่อเก็บเอาตรงนี้ดีดีๆไว้นะครับ แล้วก็ใส่อารมณ์เข้าไปให้เยอะๆ กลับไปเป็นคนเดิมเถอะนะ พี่รออยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณฟอร์ดครับ
สวัสดีครับน้องแท็บบี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จริงๆอยากจะบอกว่าลุคของน้องเนี่ย อินเตอร์นะครับ น่าจะเป็นอะไรที่เอ่อถ้าเกิดสมมุติเราฝึกฝนดีๆ แล้วก็เราไต่ไปดีๆนะผมว่าลุคแบบนี้ทางต่างประเทศชอบนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะการโพสต์การจัดระเบียบร่างกายเวลาเราอยู่กับที่เนี่ยดีนะครับ แต่วันนี้เรื่องเสียงเรื่อง pitch ต่างๆ ขอข้ามแล้วกันนะครับ เพราะเมื่อกี้นี้ทางพี่ติ๊กกับพี่ไก่ก็บอกไปแล้วนะครับ วันนี้ค่อนข้างเป๋นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็เรื่องเรื่องของมือของน้องอย่างที่